สวัสดีครับ 431 วันสงครามยูเครนความเข้มข้นเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ภาพที่รัสเซียคลุ้มคลั่งโจมตีประชาชนถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก นาทีนี้ความชอบธรรมของรัสเซียไม่เหลือแล้ว หลายประเทศทนไม่ไหวออกหน้าประณามการกระทำของรัสเซียนี้มากขึ้น หลังจากนั้นมีข่าวการใช้โดรนโจมตีคลังน้ำมันของรัสเซียในแหลมไครเมีย มีรายงานว่าความเสียหายในกว่า 40,000 ตันนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นความเสียหายใหญ่ของรัสเซีย ส่วนในเมืองบาร์กมุตก็ยังมีการสู้กันอยู่ รัสเซียพยายามตัดเส้นทางลำเลียงของยูเครน แต่ว่าไม่สำเร็จนะครับทำให้ผู้นำแวกเนอร์อย่างเยฟกินี พริโกซิน ขู่ว่าจะถอนทหารออกจากบาร์กมุตก็เนื่องจากแวกเนอร์สูญเสียนี่จำนวนมาก แต่ว่าไม่ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพรัสเซียนี่มากนัก สถานการณ์ในบาร์กมุตก็เหมือนกับที่แอดมินได้อธิบายไว้ ก็คืออยู่คนละฝั่งของเมือง รัสเซียอยู่ทางทิศตะวันออก ยูเครนนี่อยู่ทางทิศตะวันตก มีแม่น้ำนี่กั้นอยู่นะครับ ซึ่งยูเครนรอดักเก็บฝ่ายรัสเซียที่จะเข้าไป โดยที่ยูเครนไม่ได้ออกจากที่มั่น รัสเซียโดยแวกเนอร์จะประกาศยึดพื้นที่ฝั่งตะวันออกก็ประกาศไป เพราะว่ายูเครนเนี่ยอยู่ฝั่งตะวันตก เราจึงเห็นแวกเนอร์ประกาศยึดได้ทุกวัน มันก็เป็นพื้นที่ที่ยูเครนนี่ปล่อยไปแล้ว แต่ว่าแวกเนอร์รุกคืบไม่ได้นะครับ แวกเนอร์ประกาศเพื่อต้องการโชว์ผลงาน แต่ว่าที่จริงเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้สำคัญอะไรมาก กองเชียร์รัสเซียก็ดีใจ ตีข่าวว่าแวกเนอร์ยึดบาร์กมุตนี้ได้แล้ว แล้วก็ยึดได้มากว่า 10 รอบแล้วนะครับ จนถึงตอนนี้แวกเนอร์ก็ยังยึดบาร์กมุตนี้ไม่ได้ เพราะไปหลงประเด็นกับแวกเนอร์ ไม่ได้เข้าใจเรื่องราวนี้มากนัก สรุปแวกเนอร์ก็ยังยึดบาร์กมุตไม่ได้ มีหนำซ้ำเนี่ยแวกเนอร์ก็ยังท้อแท้น้อยใจ อยากถอนทหารกลับบ้านแล้วละครับ มันก็บ่งบอกสถานการณ์ได้ดีว่ารัสเซียเนี่ยกำลังประสบปัญหาอยู่ในตอนนี้ ต้องอธิบายว่าปัญหาระหว่างทหารแวกเนอร์กับกองทัพรัสเซียนี่มีมานานแล้วนะครับ แวกเนอร์กล่าวหาว่ากองทัพรัสเซียไม่ส่งอาวุธและก็ส่งเสบียงให้ ซึ่งก็เป็นการชิงเหลี่ยมกันระหว่างผู้นำแวกเนอร์อย่างเยฟกินี พริโกซิน กับรัฐมนตรีกลาโหมอย่างเซอร์เกย์ซอยกู ซึ่งก็เป็นคนสนิทของปูตินนี่ทั้งคู่นะครับ และก็มีข่าวว่าพริโกซินเนี่ยอยากเป็นรัฐมนตรีกลาโหมด้วยเกมนี้ก็ต้องวัดพลังกันแล้วครับ แต่ว่าภาพของรัสเซียในตอนนี้แทบไม่เหลืออะไรให้แย่งกันแล้ว ทุกวันนี้ก็ชัดเจนว่ารัสเซียนี่รอวันแตกนะครับ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขประจำวันที่ 29 เมษายน 2566 นี้ออกมานะครับ ทางรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ 190,040 นาย เพิ่มขึ้น 580 นาย รถถัง 3,697 เพิ่มขึ้น 3 นะครับ รถยานเกราะ 7,184 เพิ่มขึ้น 3 ปืนใหญ่ 2,908 เพิ่มขึ้น 3 จรวดหลายลำกล้อง 543 เท่าเดิม ระบบป้องกัน 294 เท่าเดิม เครื่องบิน 308 เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ 294 เท่าเดิม โดรน 2,471 อันนี้เพิ่มขึ้น 4 ขีปนาวุธร่อน 932 อันนี้เพิ่มขึ้น 21 ลูกนะครับ เรือรบ 18 เท่าเดิม พาหนะ 5,836 เพิ่มขึ้น 17 แล้วก็อุปกรณ์พิเศษทางการช่าง 355 เพิ่มขึ้น 2 นะครับ ก็เป็นความเคลื่อนไหวสั้นๆ เอามาฝากกันในวันนี้ ถ้าใครส่งเสริมเสรีภาพก็กดติดตามกดไลค์ให้แอดมินบ้านะครับ เราจะต่อต้านเผด็จการนี้ไปด้วยกัน